Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul to let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so. Come on over if you
สวัสดีครับผมพิเชษสมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับสำหรับวันนี้ก็ มาอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เรียกว่ารถแต่งในสไตล์เรียกว่าเท่ดุดันนะครับสไตล์วัยรุ่นอเมริกาผสมกับออสเตรเลียนะครับมา mix กันนะครับเพื่อความเท่ดุดันให้กับรถคันนี้เรามาดูกันว่ารถที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยแต่งจากรุ่นไหนนะครับสำหรับข้างๆผมคือจริงๆรถโดยพื้นฐานคันนี้นะครับจะเป็นตัว Revo สี่ประตู อ่า สองจุดแปด Auto High โฟร์ Wheel นะครับ แต่งในสไตล์ จี อาร์ เอส จี อาร์ Sport เวอร์ชันออสเตรเลียพร้อมกับ การจัดทรงแบบวัยรุ่นอเมริกาครับ ตรงนี้เรามาดูกันว่าคันนี้อ่ารุ่นไหนที่แต่งแบบคันนี้ได้นะครับจริงๆรถรถที่แต่งในสไตล์คันนี้ได้คือจะเป็นตัวสี่ประตู Prerunner ครับรุ่นยกสูงของเราทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับผมก็แต่งให้แบบนี้ได้เหมือนกันครับในทรงนี้ได้ แบบนี้เลยนะครับถ้าลูกค้าชอบรถในสไตล์ลุยๆนะครับก็ เหมือนคันนี้จัดให้ได้แบบนี้เลยนะครับเราดูกันว่ามีรายละเอียดที่ต้องทำคันนี้มีอะไรบ้างที่มีการอัปเกรดมีการแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับเริ่มมาจากด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าก็คือจะเป็นชุดกระจังหน้าครับ จี อาร์ เอส นะครับเวอร์ชันออสเตรเลียก็คือมันจะเป็นกระจังแบบนี้แล้วก็ชุดกันชนด้านหน้านะครับชุดกันชนด้านหน้านะครับผมอ่า นะครับ ตรงนี้ก็คือมันจะเป็น part แท้ครับ part แท้นะครับแต่ส่วนที่ เรียกว่าเทียบมาก็คือจะเป็นตัวโป่งล้อครับโป่งล้อสี่ล้อเนี่ยจะเป็น part เทียบครับแต่ว่าชุดด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็น part แท้หมดเลยนะครับอ่า นะครับเราดูกันเลยนะครับส่วนการครับอัปเกรดด้านข้างนะครับ ดูจากด้านข้างก่อนละกันคือโป่งล้อสี่ล้อครับมันจะเป็นโป่งที่มีขนาดใหญ่ พิเศษนะครับแล้วก็รถนะครับตัวนี้ได้มีการจัดทรงครับ ยกสองนิ้วแล้วก็ ใส่ล้อนะครับ ล้อนี่จะเป็นยาง เอ็ม ที นะครับขอบยี่สิบ ยางสามสิบสามนิ้วนะครับตัวนี้ขอบยี่สิบ นะครับแล้วก็จัดทรงแต่งซุ้มล้อนะครับตรงนี้ยกสองนิ้ว นะครับเพื่อความเท่สปอร์ตแล้วก็ตัวล้อนะครับ ตัวล้อเนี่ยมีการอ่าคันนี้จะใช้ออฟอ่ายี่สิบสี่นะครับแต่จริงๆอ่ะก็คือทรงเนี้ย สามารถใส่ได้ถึงอ่า อ่าสี่สิบสี่ได้ครับลบสี่สิบสี่ตัวนี้มันก็จะยื่นออกมาหน่อยก็ถ้าลูกค้าชอบที่ยื่นออกมาเพิ่มขึ้นอีกก็สามารถทำได้นะครับคือแต่งแบบนี้ได้คือมันล้อมันก็จะกว้างขึ้นพูดง่ายๆนะครับอ่าเราดูกันว่าข้างๆเนี่ยมีการอัปเกรดอะไรบ้างครับเริ่มจากนะครับด้านข้างโลโก้นะครับชุดโลโก้เพิ่มความดุดันให้เราก็คือเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับโลโก้ สองจุดแปด สีดำ Hilux สีดำแต่ว่าถ้าเป็น สองจุดสี่ มันก็จะไม่มีคำว่า สองจุดแปด นะครับตรงนี้แล้วก็ตัว กระจกมองข้างนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสีดำไอ้นะครับผมอ่าเราดูกันต่อเลยมือดึงนะครับ มือดึงนะครับเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับแล้วก็ กรอบ อ่ามือจับเนี่ยเป็นอ่า ตัวสปอร์ตนะครับแล้วก็ ตัวกันสาดข้างก็เป็น จี อาร์ Sport นะครับผม แล้วก็สามารถอัปเกรดนะครับติดตั้งราวหลังคาจริงๆราวหลังคาตัวนี้ติดเพื่อความสวยงามนะครับจะใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะว่าเป็นกาวแปะนะครับตัวนี้เพื่อความอ่า สวยงามนะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับมีการติด อ่าตัวกันกระแทกครับกันกระแทก ตัวนี้นะครับเพื่อความดุดันนะครับผมแล้วก็ฝาถังน้ำมันนะครับผม roll bar แล้วก็ roller lid นะครับตัวนี้มีการติดตั้งนะครับตัวนี้ roller lid เป็นเป็นแบบ manual นะครับหรือว่าลูกค้าจะสั่งแบบไฟฟ้าก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับส่วนที่ของแถมเพิ่มเติมที่ต้องสั่งเพิ่มหลักๆก็คือจะมี roll bar กับตัว roller lid นะครับที่ต้องสั่งเพิ่มแต่ว่าส่วนอุปกรณ์ที่แต่งในสไตล์ จี อาร์ Sport โป่งล้ออย่างเงี้ย ยกสูง นะครับ ในสไตล์นี้คือทำให้นะครับแถมให้นะครับตรงนี้ ส่วนอุปกรณ์แต่งอย่างที่ผมบอกคือ roll bar กับ roller lid ลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มครับแล้วก็ตัวด้านหลังก็เป็น โลโก้ จี อาร์ Sport นะครับแล้วก็สัญลักษณ์สีดำเพิ่มความดุดันนะครับมือดึงฝาท้ายจริงๆถ้ารุ่น Prerunner มันจะเป็นโครเมียมนะครับก็เปลี่ยนเป็น สีดำก็ได้นะครับส่วนตัวครอบกันชนนี้ก็จะเป็นออปชั่นเสริมนะครับเสริมขึ้นมานะครับ นะครับคือเพิ่มเพื่อความ อ่ะเรียกว่าสวยงามเท่นะครับลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มได้ก็เหมือนไอตัว ครอบไฟท้ายอย่างเงี้ยก็ สั่งเพิ่มได้นะครับผมตรงนี้ นะครับเรามาดูกันต่อข้างหลังก็ยกขึ้นนะครับยกเหมือนกันนะครับ ให้มัน balance กับข้างหน้านะครับ ตรงนี้เรียกได้ว่าทำเพื่อ อ่าใช้งานได้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ขับขี่ได้นะครับคันนี้ก็หลังจากทำแล้วก็มีการ test ทดลองนะครับก็เสียงที่เข้าคือจริงๆยาง เอ็ม ที ลูกค้ากังวลว่ามันเสียงมันจะดังแต่ว่าเท่าที่การใช้งานที่ผมขับ test ดูแล้วก็ตัวนี้เสียงอ่ะมันจะ อ่าไม่ดังอย่างที่คิดนะครับอาจจะดังที่ความเร็วตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย อ่าถ้าขับความเร็วปกติเนี่ยยางแทบจะไม่ได้ยินเสียงนะครับตรงนี้ เรียกว่าแต่งแบบนี้ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันได้ครับได้รถเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเรียกว่าออปชั่น พื้นฐานแต่งพื้นฐานแล้วก็มีให้นะครับพร้อมกับแต่ง GR Sport เดี๋ยวผมจะสรุปโปรโมชั่นให้ฟังอีกทีนะครับเพื่อลูกค้าจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่ผมให้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็สิ่งไหนที่ลูกค้าสามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับแล้วก็โปรโมชั่นเรื่องดอกเบี้ยต่างๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถสั่งเพิ่มได้ครับเพื่อออปชันในการใช้งานนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอสตาร์ทดูนะครับ นะครับตรงนี้อ่าเรามาดูภายในนะครับภายในอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าลูกค้าเดินทางไกลนะครับ แนะนำติดตั้งเพิ่มได้เลยครับแอร์ lumbar นะครับถ้าขับรถไกลๆเนี่ย ช่วยได้นะครับช่วยเรื่องลดความเมื่อยล้าในการขับขี่รถเป็นระยะทางไกลๆได้นะครับผมตรงนี้ สามารถติดตั้งได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ระหว่างผู้โดยสารก็ได้หรือว่าตัว เบาะคนขับก็ได้นะครับส่วนออปชันนะครับพื้นฐานจริงๆอ่ะถ้าเป็นสี่ประตู Prerunner Mid ขึ้นไปนะครับคือภายในมันก็จะเหมือนกับคันนี้เลยนะครับ มีเบาะไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าด้านคนขับแล้วก็คนนั่งก็ปรับ manual ครับจะภายในก็คือจะเป็นโทนสีดำนะครับส่วนตัว High ไม่ว่าจะเป็น สี่คูณสอง สี่คูณสี่ ก็คือเขาก็จะเพิ่มตัวกล้องรอบคันนะครับแล้วก็ cruise control ขึ้นมาแล้วก็ไอตัว metallic มันจะเป็น เขาเรียกว่า มีแถบโครเมียมนะครับเพิ่ม ความหรูหราให้กับตัวรถด้วยนะครับตรงนี้เรียกว่า ออปชันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับถ้าเป็นตัว High เกรด High ก็คือจะมี Push Start อ่าแล้วก็ Smart Key ให้กับลูกค้านะครับตรงนี้เรียกว่าออปชันมันก็จะเปลี่ยนไปตามเกรดรุ่นนะครับผมอ่าเซ็นเซอร์รอบรอบคันก็มีตั้งแต่เกรด Mid ขึ้นมาแล้วก็ บี เอส เอ็ม นะครับ บี เอส เอ็ม ตัวนี้ก็จะมีอ่า ตั้งแต่รุ่นอ่า High ขึ้นไปครับ สี่คูณสอง หรือ สี่คูณสี่ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันครับส่วน Rocco นะครับสี่ประตู Rocco มันก็จะเพิ่มตัว อ่าเรดาร์ cruise control แล้วก็เตือนออกนอกเลนนะเพิ่มขึ้นมาครับรักษาระยะห่างระหว่างรถคันหน้าเรียกว่าเป็นออปชันที่เพิ่มเติม ในแต่ละเกรดรุ่นนะครับอันนี้จอ Android ครับสามารถ อ่าเดี๋ยวผมอ้อมไปฝั่งนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูเพราะเป็นออปชันที่ เวลาเราใช้งานเสริมได้นะครับตัวนี้สามารถติดตั้งเพิ่มได้ ครับ สามารถเปิดอ่า YouTube ได้นะครับ มันจะเป็นกล่องอย่างเงี้ยครับ กล่องเสียบอย่างเงี้ยครับ เสียบเข้ากับตัว ยู เอส บี ก็สามารถต่อ จริงๆ เราต้องต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ สามารถ ใช้งานได้นะครับ ดูแผนที่แล้วก็เป็น อ่า YouTube ได้ครับ อันนี้คือยังไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะมีคลิปแนบไปแล้วกันตรงนี้เรื่องการใช้งาน Android ตัว แล้ว Android Box นะครับเผื่อสำหรับลูกค้าที่ไว้สำหรับใช้งานในการ เป็นระบบ Entertainment ในรถนะครับ ตรงนี้นะครับ เชื่อมง่ายๆครับ คือมันจะเชื่อมกับตัว อ่า เรียกว่า Apple CarPlay ตรงนี้ครับ กดเข้าไปมันก็จะเชื่อมต่อได้เลยครับ แต่อันนี้พอดีไม่ได้ต่อเน็ตนะครับ หน้าจอมันก็เลยไม่ขึ้นครับ เราดูแคมเปญดีกว่านะครับว่าแคมเปญสำหรับ สี่ ประตู Prerunner แต่งในสไตล์นี้มีอะไรบ้างครับ ถ้า แคมเปญที่ผมให้นะครับก็คือถ้าเป็น สี่ ประตู Prerunner ทุกรุ่นนะครับ ตัวยกสูงไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดา อ่าหรือว่าเกียร์ออโต้คือผมแต่งให้แบบนี้เลยครับ คือเป็น จี อาร์ จี อาร์ Sport แบบเวอร์ชันออสเตรเลียพร้อมกับ ตัว ยกนะครับ ยก สอง นิ้วนะครับ ยก สอง นิ้วก็คือแต่งเป็นสไตล์วัยรุ่นอเมริกานะครับ ล้อ ส่วนล้อลูกค้าก็เลือกได้ครับว่าจะออฟเซ็ตแบบไหนลายไหนนะครับ ก็คือจัดให้ได้นะครับ โดยที่ไม่ได้บวกราคาเพิ่มคือขายราคาเต็มแต่ได้รถทรงนี้เลยนะครับไว้ใช้งานนะครับ แต่ส่วนที่ลูกค้าเพิ่มเติมอาจจะเป็นพวก roll bar พวก roller lid อย่างเงี้ยก็คือเป็น option เพิ่มนะครับ ส่วนการตกแต่งภายนอกแบบนี้คือผมก็จัดให้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เรื่อง อ่า ปุ่ม option นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้รถเดิมๆนะครับ ไม่อยากแต่งแล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับ เราสามารถทำแคมเปญให้นะครับ ดอกเบี้ยสูงสุดอ่าไม่ใช่ครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ยาวถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับผมตรงนี้เรียกว่าจัดให้ลูกค้าอย่างคุ้มค่าเลยนะครับ ลูกค้าจะเลือกในทางเลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แปดสิบสี่ เดือน หรือ จะเลือกแบบแต่งแบบนี้ทั้งคันอย่างเงี้ยก็สามารถจัดให้ได้ครับ ทักทายขอใบเสนอราคาหรือว่าเงื่อนไขการซื้อทักทายมาได้นะครับที่เบอร์ครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม สี่ สี่ แปด สอง เจ็ด หรือว่า ไลน์ แอดพิเชษนะครับ แอดแล้วก็ P I C H E T เดี๋ยวขึ้นที่หน้าจอให้นะครับ หรือทักทายเข้ามาในเพจโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ หรือ ช่อง YouTube โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ ยินดีให้ข้อมูลในการแต่งแล้วก็ลูกค้าแคมเปญลูกค้านะครับ เรียกว่าแต่งในสไตล์แบบนี้นะครับ จากโชว์รูมนะครับ จี อาร์ เอส นะครับ พร้อมแต่งในสไตล์ของสี่ประตูยกสูงของโตโยต้าเราก็แต่งให้แบบนี้นะครับ ในสไตล์นี้เลยนะครับ แต่ว่าสีรถก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่าอยากได้สีไหนอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นขาวเทาดำบรอนซ์เงิน ดำเงี้ยเราแต่งได้หมดเลยครับแต่ว่าขาวมุกมันก็จะแล้วแต่ว่ารุ่นของที่มีอย่างต้นเกรดไฮขึ้นไปก็มีสีขาวมุกนะครับผมคือพูดง่ายแต่งในในสไตล์นี้แต่งได้ทุกรุ่นที่เป็นสี่ประตูยกสูงของ โตโยต้าครับทักทายกันมาเลยนะครับแคมเปญเดี๋ยวผมจัดให้พิเศษนะครับเรื่องการส่งมอบรถหรือการบริการเรื่องไฟแนนซ์นะครับ เรามีบริการถึงที่นะครับ อ่าไฟแนนซ์ไปบริการอ่าถึงที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดหรือว่ามีอ่าเรื่องการส่งมอบรถเราก็มีรถสไลด์อ่าบริการถึงที่นะครับทั่วประเทศเรียกว่า one stop service ออกรถที่นี่แทบจะไม่ได้มาที่โชว์รูมเลยครับโตโยต้านครธนเทพารักษ์บริการถึงหัวบันไดบ้านเลยครับผมเรียกว่าเราดูแลทำให้การออกรถเป็นเรื่องง่ายครับออกรถโตโยต้านะครับออกรถง่ายๆก็ต้องมาที่โตโยต้านครธนครับแคมเปญแบบนี้แต่งแบบนี้มีตั้งแต่ฟรีดาวน์นะครับผม ฟรีดาวน์ออกรถ เจ็ดพัน นะครับหรือว่าเงินดาวน์ถ้าลูกค้ามีดาวน์ก็สามารถใช้แคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ครับสูงสุด แปดสิบสี่ เดือนเดี๋ยวขึ้นนะแคมเปญในหน้าจอให้ดูนะครับฟรีดาวน์ก็แล้วแต่ว่าเครดิตลูกค้านะครับว่า อ่าถ้า อ่ารายได้ อ่าประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม เท่าของค่างวดนะครับก็สามารถใช้แคมเครดิตฟรีดาวน์อายุงานนะครับ อ่าหนึ่งปีขึ้นไปในในในระดับผู้จัดการหรืออ่าสองปีขึ้นไปนะครับทำงานประจำมีสลิปเงินเดือนหรือลูกค้าเคยมีประวัติเครดิตแต่ไม่ได้ทำงานประจำมีสลิปเงินเดือนครับอาชีพอื่นๆก็มีเพียงแค่มีสำเนาเล่มรถยนต์ประกอบประกอบที่เราครอบครองก็สามารถซื้อได้นะครับอ่า สำหรับแคมเปญนะครับ ส่งท้ายปลายปีนะครับเรียกว่าขายแบบแต่งพร้อมใช้งานในสไตล์วัยรุ่นอเมริกาก็มาได้เลยครับโตโยต้านครธนเทพารักษ์จัดให้แบบนี้ได้เลยครับผู้จัดการจัดการให้นะครับ ในสไตล์วัยรุ่นอเมริกาผสมกับ จี อาร์ Sport นะครับสวยงามลงตัวเท่ดุดันต้อง Revo ครับ จี อาร์ Sport คันนี้นะครับ มาชมตัวอย่างครับมีรถจริงนะครับให้ดูนะครับมาชมตัวอย่างที่โชว์รูมได้เลยครับมีรถจอดเป็นตัวอย่างนะครับแนวทางการแต่งให้ลูกค้าดูได้เลยครับว่าแต่งแบบนี้แต่งได้จริงไหมการขับขี่เป็นยังไงบ้างครับมา ดูได้นะครับมาสัมผัสทดลองขับได้นะครับตรงนี้สำหรับวันนี้ก็ จบการแนะนำ คลิปที่แบบ จี อาร์ นะครับสำหรับแคมเปญช่วงนี้ถือว่าดีสุดๆแล้วครับส่งท้ายปลายปีสำหรับเราชาวโตโยต้านครธนจัดให้อย่างเต็มที่ครับไม่มีกั๊กนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมพบกันในคลิปต่อไปมีรถเท่ๆแต่งในสไตล์เรียกแล้วว่าทำให้ลูกค้าซื้อแล้วพร้อมใช้งานได้เลยแล้วก็จะมีคลิปมาถ่ายคลิปลงให้ลูกค้าดูนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside.